ครับ สวัสดีครับมื้อนี้เบิ่ง
เดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งจับเด็กเด้อ
การเฮ็ดงาน เฮ็ดเหล็กสำเร็จครับมื้อนี้ เหล็กไงครับจัมโบ้เลย นี่มันต้องแบบหุ่นใหญ่ๆชั้นใหญ่ๆครับ หลุด ข้างล่างก็หาครับ
อีกน้อยนึง
ครับทำงาน เป๊ะนี่ครับนี่ไอ้สโยนะครับ เฮ็ดงานอยู่มื้อนี้ ไว้เวลาว่างเลยว่าเพิ่นว่า นี่ครับ
พี่ฟังบ่ขอตัวหนึง เออมันไกลไปเว้ย
ทีมงาน สั่งเด็กเศร้าครับสั่งเด็กเศร้า ส่งไล่ทหารส่งไล่เสือครับ สลอด บรรยากาศในงานครับยามแรงเฮดโอครับมื้อนี้เฮดโอ ขึ้นภูเขา เราไปเซาไปแล้วครับให้งานมื้อนี้เฮา นี่ครับใครอยากมาเกาหลีกับเรื่อง แนวทาง เฮ็ดเหล็กครับ
ได้ยังเด็ด
นิดนึง
สั่งเหล็ก เอาเหล็กลงครับเหล็ก 32เหล็กใหญ่ ใส่คนหลายครับ เหล็กนี่เฮ็ดกับใส่คนหลายเด้อเหล็กใหญ่ครับ ไปเข้าแขนพุ่นนะครับ
มามามาเร็วๆ เราจะได้กลับบ้าน
เอ้า แม็กมือสั่นแล้ว ไอ้แม็กมือสั่นแล้วเอ้าไปเลย ไป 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 ไป
หัวเด้อ
เมื่อยไหล เมื่อยครับเมื่อยไหลแม็กเมื่อยบ่พี่เมื่อยบ่ บ่ต้องสืบ <laughs> ฟังแล้ว หิวเหล่าโน่หิวเหล่าโน่ให้ไอ้ตาหิวเหล่าโน่ ครับ เอาเหล็กลงแล้วกันไล่มัดที่นี่ครับไล่มัดที่นี่ครับนำโดย ทีมงาน หลอนเศร้า
ไล่มันเล็ก เอาเล็กมา ไล่มัด ละ บ่อยากง่ายหรอก เป็นไงงานเลยครับดีเล็กจริงไหมปะ อะไรพี่น้องเมื่อกี้ไม่มาเป็นเล็กเห็นเป็นเล็กเมื่อกี้เป็นไงเนาะไงวะเล็กไงวะเล็กเล็กเก้าเก้ามามันไงนี่ต้องพี่น้องให้งานอยากเล็กนี่เนาะคนละเนาะ ต้องการแรงอะไรดีนอนไหลก็ไหวดิ ใช้งานนี้ใช้งานกับไอ้เวลาพักอะไรกับหมู่เนี่ยเวลาพักเวลาพักไหลกว่างานการโมเฮ็ดเลยบ่เอ้ย เอาไป8 ชั่วโมงว่ามื้อนี้ ไม่ต้องหลายแล้วมื้อนี้เนาะไว้ง่ายกัน
อันนั้นเด้นะเป็นไง
ซ้ำพอจ้างละ
หิวแล้วบ่เราน่ะ จิบ่ไหวแล้ว
เนี่ยแล้ว
ไหวแล้วเดี๋ยวไปสัมผัสคนดังก่อนเนาะ
มอยแล้วมอยแล้ว
ฝากว่า
เป็นไงครับ
ไป
เป็นไงมื้อนี้เมื่อยบ่
โอ้ยมอยแล้ว
เมื่อยแล้วหิวเหล้าแล้วบ่มื้อนี้หิวเหล้าบ่มื้อนี้
ว่ามากินนอนเตเว่น
นอนตะเวนเป็นไงเป็นคนเป็นเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วติ
ยังไม่หรอก
โอ้ เขาจะได้ขายแต่เราน่ะ
เนี่ยดา
เมียด่า แจ๋ว ครับนี่ครับงานห้องมันนี่เฮ็ดเหล็กลงเหล็กครับ บรรยากาศเฮ็ดเหล็กห้องก่อสร้างเศร้าสร้างเหล็กเศร้า มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามบ่าวแมนคนหนองคายนำเด้อครับเด้อ ที่ได้เป็นกำลังใจให้กันตามนี้ละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ